อยากจะปฏิเสธแต่ก็ไม่กล้า ไม่อยากทำแต่ก็ต้องทำเพราะว่าเกรงใจ นี่คือ 5 checklist ที่เอาไว้เช็คว่าคุณกำลังเกรงใจคนอื่น จนทำให้ตัวเองลำบาก อย่างแรก คุณมักไม่กล้าเป็นตัวของตัวเองเวลาอยู่ต่อหน้าคนอื่น เพราะคุณกลัวว่าจะโดนคนอื่นตัดสินหรือไม่ก็กลัวว่าคนอื่นเขาอาจจะไม่ชอบในสิ่งที่คุณเป็นเลยทำให้คุณไม่กล้าแสดงออกความเป็นตัวเองอย่างเต็มที่ อย่างที่สองคุณมักจะให้เวลาคนอื่นก่อนตัวเองเสมอ พอลึกๆแล้วคุณอยากจะเอาใจคนอื่น อยากจะทำให้คนอื่นสบายใจอยู่ตลอดเวลา คุณก็เลยเลือกคนอื่นก่อนตัวเองเสมอ อย่างที่ 3 คุณมักจะกลัวเสียเพื่อนจนทำให้คุณไม่กล้าปฏิเสธ และหลาย ๆ ครั้งคุณก็ต้องตกลงบางอย่างทั้งๆที่คุณไม่อยากจะตกลง เพราะคุณไม่อยากทำให้คนอื่นไม่พอใจ คุณอยากจะเอาใจคนอื่นอยู่ตลอดเวลา อย่างที่ 4 คุณจะรู้สึกแย่มาก ๆ ถ้าคุณไม่ได้ให้ความช่วยเหลือคนอื่น ถึงแม้บางครั้งเขาอาจจะไม่ได้ขอความช่วยเหลือจากคุณ หรือแม้บางครั้งคุณก็ไม่ได้พร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือเขา แต่คุณก็ยังรู้สึกผิดอยู่ดี เพราะลึกๆ คุณรู้สึกว่าถ้าคุณไม่ได้ให้ความช่วยเหลือเขา เขาอาจจะไม่ชอบคุณ เขาอาจจะรู้สึกแย่กับคุณ อย่างที่ 5 คุณมักจะขอโทษมากเกินไป ทั้งๆที่บางเรื่องมันก็ไม่ใช่ความผิดของคุณ และบางเรื่องคุณก็ไม่ได้ทำอะไรผิด แต่คุณก็มักจะเอ่ยคำขอโทษไปก่อน แล้วหลาย ๆ ครั้งคนอื่นก็ไม่ได้โทษว่าคุณเป็นคนผิดด้วยซ้ำแต่คุณมักจะพูดขอโทษ เพราะอยากจะเอาใจ แล้วก็อยากจะทำให้คนอื่นรู้สึกดีกับคุณ ถ้าคุณมีครบ 5 ข้อนี้ แปลว่าคุณกำลังเป็นคนขี้เกรงใจมากจนเกินไปแล้ว